ดอกใหญ่ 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 ว้าว สวยงามมาก สวัสดีพี่น้องป้องปายสุบุสุคนนะคะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะ พี่น้องพาเขาป่าแล้วค่ะ พาเขาป่า อยู่กับความหม่นหมองมาหลายอาทิตย์นะคะ พี่น้อง เขาป่าค่ะ เอาความทุกข์ เอาความทุกข์มาถิ่มไว้ในป่าก่อน เอาความซวยมาถิ่มในป่าค่ะ พี่น้องจ้า ที่บ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงหยังกับนี่ล่ะค่ะ มีเกิดเหตุการณ์บ่ทันบ่ได้แบบบ่ได้ตั้งตัวขึ้นในครอบครัวพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ความซวยที่ว่าฟาดเคราะห์ความรู้เท่าบ่ถึงการของคนในครอบครัวเฮาก็พาเขาไปแล้วค่ะพี่น้อง เข้าป่า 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 ไม่รู้ว่าเช้าสิได้บ่มื้อนี้มาลุ้นกัน ฝนก็ตกเพิ่งจะตกนะคะ มาลุ้นกัน อากาศกลางคืนก็เออเริ่มหนาวๆเย็นๆ ตอนกลางวันก็ยังก็ร้อนอยู่นะคะ ลุ้นกันเฮาสิได้เห็ดบ่มื้อนี้พี่น้อง เป็นเหตุการณ์ที่พูดให้ใครฟังไม่ได้ โอ้ยฮอยคนมาเขี่ยหรือฮอย โอ้ยฮอยคนมาเก็บ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาหลาย เฮาบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้ว นี่ฮอยคนมาเก็บ ฮอยคนหรือฮอยสัตว์บุนี่ แต่ก็ฮอยรถจอดอยู่ ด้วยความชุ่มชื่นของหมอก ยุงมาแต่เช้าก็ยุง ออกไม่ค่อยเยอะแล้ว แต่ก็ยังพอให้เก็บ อ้ายมา ดอกบัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปกติเราสิบ่เข้าป่าวันเสาร์นะคะ ที่แรกเราว่าสิไปย่างป่า พักคลายสมองจากการเครียด มรสุมในครอบครัว ก็เลย ส่วนพ่อใหญ่ก็เลยว่าอ่ะถ้าสั่นสั่นก็พอดีสาวสกลเว้าเรื่องอัน เห็ดกันมาแล้วก็เลย เอาเข้าไปป่าเห็ดก็ได้ว่าซั่นก็เลย มาเบิ่งเห็ดค่ะ แล้วก็เลยมาเบิ่งเห็ดเฮามาแต่เช้า เพราะว่าป่านี้เฮาบ่ได้มาหลายอาทิตย์ละ เฮาบ่ได้เข้าป่ามาสามอาทิตย์สี่อาทิตย์สามสี่อาทิตย์แล้ว พี่น้องบ่ได้ลงคลิปสามอาทิตย์ละ ก็เลย มา พักคลายสมองในป่า พักคลายความเครียด สิ่งบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เว้าบ่ได้ มันเป็นดาบสองคม เพราะว่ามันมีคนคอย มันก็มีคน คอยจะซ้ำเติมเฮา มาตลอดอยู่แล้วก็เลย เรื่องส่วนตัวบ่ขอเว้า เอาเรื่องจั่งซี้มา พาพี่น้องดี เบิ่งในป่าดีกว่า นะคะก็เลยมื้อนี้ก็เลยมา ก็เลยพากันมา หาเบิ่งเห็ด แต่ก็ได้อยู่ เห็นฮอยรถคนอยู่เด้นึกว่ามีคนมาเก็บ <coughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียแหละพี่น้องเห็ดในป่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าคุ้มครอง ขอให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นขอให้เรื่องร้ายๆที่ผ่านมา ขอให้เป็นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ในครอบครัวเด้อเจ้าค่ะบัดทีนี้ ถือว่าฟาดเคราะห์ฟาดเข็ญไปซะ เรื่องที่เกิดจาก จากเราไม่ได้ก่อ แต่เราต้องมารับ ภาระ โอ้เห็ดก็พอออกอยู่พี่น้องพอได้อยู่ออกบ่หลายแต่ว่าก็โอเคอยู่ แต่เห็ดดำขายาวบ่มีเลยค่ะปีนี้บ่มีเลย อืม เห็นบ่เฮาถิ่มไว้ เฮาถิ่มไว้ช่วงที่เฮามาน่ะดอกน้อยๆ ตัวนี้ก็ดอกใหญ่พอ ดอกใหญ่ก็ได้เก็บนะคะ มาแต่เช้า หมอกอะ หมอกก็เป็นสายมาตลอดทางเลย เก็บสายอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ย่านเห็ดพัง หักง่ายคือหยังนี่เด้ เราก็อยากได้แบบดอกสวยๆขายให้ลูกค้า ลูกค้าก็ออตามหาออเดอร์อีกละค่ะออเดอร์กับ มารัวๆแล้วแต่ว่าเฮาหัน บ่ค่อยได้เข้าป่า มรสุมเกิดปัญหาก็เลยบ่ค่อยได้เข้า บอกลูกค้าบอกจะไปไปเมื่อใดเดี๋ยวสิบอกเด้อซั่นดอก เฮาได้เฮ็ดเมื่อเฮาก็ส่งบอกลูกค้าว่าเฮาได้เฮ็ด ให้เพิ่นเพิ่นก็มารับเอา เพิ่งเข้ามานะคะ วันนี้ได้แต่ดอกสวยๆ ได้ราคาดีๆค่ะ เก็บดอกสวยๆแล้วก็ได้ราคาดี การเก็บเห็ด ถ้าเป็นคนกำหนดราคาเอง เราต้องเก็บให้งามๆนะคะ เพราะว่าในห้างขายแพงเราก็จะขายถูกลงมา เราก็ต้องเก็บแบบงามๆ เราจะได้ราคาดีๆ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติไปค่ะพี่น้องจ้า Jättefin svamp. ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ กล่องอาจสิบ่ชัดแน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้สาวสกลใส่ใส่กล่องรัดหน้าอกค่ะพี่น้อง มันอาจสิแบบบ่ค่อยอันนั้นปานใดแน่นะคะ เลยต้องขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขคนนะคะเด้อ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า